พุธที่สามสิบธันวาสองห้าหกสาม หกโมงสิบเก้านาที โอเค ดูวิว <laughs> นมไทยวิดีโอด้วย
เอาจอดตรงไหนครับ
<laughs>
นี่ไง
เจ๊ขอบคุณค่ะ
เอาไปไหนเนี่ยพวกนี้ ไม่ได้ไปไหนครับพวกนี้ นอนอย่างเดียว
<laughs> นอนอย่างเดียว
นี่ <laughs>
เออใช่เหมือนลูกเจี๊ยบ
เดี๋ยวไปทำงานดีกว่าพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ให้น้องเขาแตนแถมวันหนึ่ง โอ้ สวยครับ
แม่สวัสดีครับ
ยายสวัสดีครับ แล้วแมวสวัสดีครับ ไปแล้วนะ
แล้วกันแน่
นุ่ม
ไม่ไปปฏิ
โอเค
พรุ่งนี้สวัสดีครับ